ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 14 มีนาคม พศ 2565 พบกับผมชวนัย คพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 318 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ หลังจากเมื่อวันศุกร์ราคาทองคำเนี่ยได้ลงมาทดสอบ low บริเวณ 1960 นะครับ ราคาทองคำก็ดีดขึ้นมาทำ high ถึง 1990 แล้วก็ย่อมากระพริบอยู่แถวๆ 1975 จนเช้าวันนี้นะครับทำให้ในภาพรวมเนี่ยราคาทองคำก็เลยกลายเป็น sideway นะครับ ดังนั้นนักลงทุนก็น่าจะแบ่งไม้นะครับ และเข้ามาเล่นรอบระยะสั้นได้ ขอย้ำว่าระยะสั้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีให้กรอบไว้ แต่ก่อนอื่นเรามาดูประเด็นข่าวกันก่อนครับ แน่นอนว่าก็ยังเป็นเรื่องของรัสเซียกับยูเครนนะครับ โดยความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยทางรัสเซียเขาออกมาบอกว่าได้มีการเจรจาอะไรบางอย่างกับทางยูเครนไปเมื่อวันศุกร์นะครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ดังนั้นกระแสเงินลงทุนเนี่ยก็เลยดูจะไหลเข้าไปในตลาดพันธบัตรสหรัฐ แล้วก็ถือเงินดอลลาร์ไว้นะครับ เพราะทั้ง2 asset นี้ก็พุ่งขึ้นไม่หยุดเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าพันธบัตรสหรัฐกับค่าเงินดอลลาร์ขึ้นเนี่ยราคาทองจะถูกกดลงมาครับ สำหรับ Aurora เราในวันนี้เราให้แนวต้านไว้ที่ 1990 ถึง 2000 แนวรับที่ 1965 ถึง 1960 Stop Loss เมื่อหลุด 1960 ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ